นางเอกน้องใหม่ถูกจับตาเรื่องความรักอีกครั้งเพราะภาพนี้ค่ะเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งมากความสามารถสำหรับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังและล่าสุดก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกน้องใหม่ของทางช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังได้ประกบคู่กับกองทัพพีคในละครก็รักมันปักใจของผู้จัดละครต้องจุลวุฒิแห่งค่ายชลลำพีบราเธอร์ และเมื่อไม่นานมานี้สาวเก๋ไก๋ก็ได้สำเร็จการศึกษาในคณะนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวได้ลงภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งภาพที่เธอลงก็เป็นที่จับตามองกันอย่างมากค่ะ เพราะเหมือนมีมือปริศนาโผล่จับที่คางของสาวเก๋ไก๋ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างสงสัยว่าเป็นมือของใครกัน และหลายคนต่างเข้าร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ